สวัสดีครับนักเรียน พบกับ Krukook Artman นะครับใน กลุ่มสาระวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงของการปิดเทอมนะครับก็ ในเทอมที่1นะครับเราก็ได้เรียนศิลปะ กันไปอย่างเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็ได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยนะครับตอนนี้เราก็มาสู่ในเทอมที่2นะครับ ในเทอมที่2นี้นะครับเราก็จะ เรียนกันต่อนะครับในเรื่องของ หน่วยที่4นะครับเราจะขึ้นกันที่ หน่วยของการปั้นตามจินตนาการนะครับ นี้เราจะเรียนกันเรื่องจินตนาการและการปั้นนะครับตามจินตนาการ ในภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา 2564 นะครับตัวชี้วัดของเรานะครับนักเรียนต้องสร้างสรรค์งานปั้นนะครับจากดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวนะครับ โดยเน้นการถ่ายทอดเรื่องของการจินตนาการนะครับ นี่ก็เป็น หน่วยที่4นะครับที่เราจะเรียนนะครับเราก็จะเรียนเรื่องของ การปั้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนั้นไม่เป็นการเสียเวลา เราก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ครูก็มีคำถามนะครับอันนี้ ก็จะเป็นนะครับ แผนผังการเรียนรู้นะครับ ก็ในการเรียนในเรื่องของหน่วยนี้นะครับ การปั้นตามจินตนาการนะครับก็จะมีเรื่องของ คำว่าจินตนาการนะครับคำว่าจินตนาการก็หมายถึงเราจะต้อง ใช้ในเรื่องของความคิดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดผลงานออกมานะครับโดยที่เราไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับก็คือ คิดขึ้นมาเองนะครับเขาเรียกว่าการ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ ในเรื่องของการปั้นตามจินตนาการนะครับมีอะไรบ้างครับ การปั้นแบบอิสระนะครับ การร่างก่อนปั้นนะครับและ การปั้นโดยตัดทอนรายละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของงานปั้นตามจินตนาการนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะครับขั้นตอนของการปั้นนะครับก็มีขั้นตอนการปั้นสร้างสรรค์นะครับตามจินตนาการ และขั้นตอนการปั้นดอกไม้จากดินเหนียวนะครับ แต่นี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าใน หน่วยนี้ในเรื่องของการปั้นนะครับเราจะปั้นในรูปแบบไหนบ้างนะครับก็จะเน้นในเรื่องของ การจินตนาการนะครับ นี่ครูก็ มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับในช่วงของการจุดประกายความคิดนะครับ ตอบไหนนะ การปั้นตามจินตนาการนะครับ คำถามก็คืองานปั้นทั้ง2ชิ้นนี้นะครับ ทำให้คิดถึงอะไร นี่ครับชิ้นที่1นี่ครับงานปั้นนี่คือดินน้ำมันนะครับ อันที่2ครับคือรูปนี้นะครับ นักเรียนลองมองสิว่างานปั้นทั้งสองชิ้นนี้ ทำให้เราคิดถึงอะไร ให้เวลาคิด2นาทีนะครับ คิดออกไหมครับหมดเวลานะครับ นักเรียนเห็นอันแรกไหมครับอันนี้ นักเรียนนึกถึงอะไรครับ ถ้าครูมองนะครับก็จะนึกถึง สิ่งมีชีวิต ใต้ทะเลนะครับอาจจะเป็น ปลาหมึกนะครับปลาหมึกหรือ ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างก็อาจจะเป็นบ้านนะครับก็มีหลังคานะครับมี จุดมีลวดลายแล้วตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวที่ เป็นส่วนของที่ตั้งของบ้านนะครับ นักเรียนก็ต้องจินตนาการนะครับมองแล้วก็ นึกถึงว่าสิ่งนี้มันคิดถึงอะไรได้บ้างนะครับก็ ทุกคนก็มีความคิดที่หลากหลายนะครับ ดูอันที่2ครับ นึกถึงอะไร ครูก็นึกถึงนะครับมีหางแบบนี้ มีครีบข้างบนนะครับ อาจจะเป็นปลานะครับเป็นปลาทะเลหรือว่าจะเป็นปลาในอนาคตนะครับทุกคนก็ อาจจะยังไม่เคยเจอนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าการจินตนาการขึ้นมาก่อนนะครับก็ เราก็ทำออกมาโดยใช้ความคิดของตัวเองนะครับมา2ชิ้นนี้นักเรียนก็ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยแหละครับนี่ก็คือคำว่า จินตนาการนะครับ ก็คือการสร้างผลงานที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแล้วก็ คิดออกมาเองนะในรูปของรูปร่างรูปทรงสีแล้วก็ รูปแบบนะครับในการทำนะครับ เรามาดูคำว่าจินตนาการนะครับ ความหมายของการจินตนาการก็คือเป็นการคิดสร้างสรรค์นะครับถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะหรือ การคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่มันยังไม่มีนะครับ หรือมีแล้วแต่มันก็ยังดูธรรมดานะครับ การที่มีจินตนาการนะครับทำให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ๆขึ้นนะครับ อย่างเช่นการจินตนาการของมนุษย์ที่ อยากจะออกไปสำรวจนอกโลกนะครับ เป็นจินตนาการซึ่งนำไปสู่ความเป็นจริงได้นะครับในเวลาต่อมา หรือการจินตนาการถึงสัตว์ประหลาดนะครับเป็นจินตนาการแห่งความฝันนะครับอันแสนสนุกนะครับ การจินตนาการก็บอกแล้วนะครับก็คือเป็นการที่สร้างในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมานะครับโดยการคิดสร้างสรรค์ นะครับก็น่าจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าการที่เราทำอะไรที่แปลกใหม่ออกมานะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็ สามารถ นำไปต่อยอดนะครับแล้วก็ไปนำเสนอหรือว่าไป แสดงงานหรือจะเป็นนะครับในรูปแบบ เป็นการ ถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกของเราผ่านการปั้นนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าจินตนาการนะครับ ในการปั้นตามจินตนาการนะครับ เราก็ต้องรู้จักกับวัสดุนะครับที่ใช้ในงานปั้นนะครับมีอะไรบ้างนะ มาดูสิครับวัสดุที่นำมาใช้ปั้นนะครับ มีหลายชนิดด้วยกันนะครับ อย่างเช่น ดินน้ำมันครับดินเหนียว กระดาษแช่น้ำนะผสมกาวนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ เราก็จะ ปั้นกันด้วยดินน้ำมันแล้วก็ดินเหนียวนะครับ นักเรียนก็คงจะเคย ใช้นะครับดินน้ำมันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของดินเหนียวเนี่ยดินเหนียวเนี่ยเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับมาดูดินเหนียวกันนะครับ ดินเหนียวก็คือดินที่นะครับอยู่ตามชนบทนะครับจะเป็นลักษณะของ สีจะเป็นน้ำตาลนะครับ ออกเข้มๆสีดำๆนะครับ ก็ มีความเหนียวนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยมันจะผสมกับน้ำนะครับ ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับไม่ใช่ว่า มีน้ำเยอะนะครับ ก็จะทำให้ดินนั้นเหลวก็ปั้นไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นวัสดุนะที่หาได้ง่ายนะครับ นะสำหรับคนที่อยู่ตามบ้านนอกหรือว่าในชนบทเนี่ยก็เขาก็จะใช้ดินเหนียวนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายและไม่ต้องซื้อนะครับ ส่วน ถ้าเป็น โรงเรียนที่อยู่ในเมืองนะครับ ก็เราก็จะใช้ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับมาดูอันนี้นะครับดินน้ำมันแบบแท่งนะครับ ก็จะมีนะครับสีสันต่างๆนะครับ อันนี้เราจะใช้กรรมวิธี ในการผลิตก็คือใช้เครื่องจักรนะครับ ก็มีการ ผสม การใช้เขาเรียกใส่สีเข้าไปแล้วก็ ส่วนมากก็ จะใช้เครื่องจักรนะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับเดี๋ยวครูก็จะ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ การทำดินน้ำมันมาให้นักเรียนได้ดูกันนะครับต่อไปก็เป็นดินน้ำมันแบบก้อนนะครับดินน้ำมันแบบก้อน ก็เป็นดินน้ำมันที่ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบแท่งนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆสีไม้นะครับ แต่ว่า มันเป็นดินน้ำมันนะครับ ก็ เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีสีต่างๆให้เราเลือกอย่างมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุดินเหนียวกับดินน้ำมันนะครับส่วนทางนี้นะครับก็จะ ใช้กระดาษนะครับแช่น้ำผสมกาวนะครับ ก็เราจะมาทำ ไว้สำหรับปั้นก็ได้นะครับวัสดุที่เราใช้เราก็จะใช้นะกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ นำมา แช่น้ำไว้นะครับประมาณ1คืนนะครับแล้วก็ เอาน้ำดินออกนะครับกระดาษก็จะมีความเขาเรียกว่านิ่มนะครับก็ตัวเป็นก้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระมังและนำไปผสมกาวนะครับแล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับ มันก็สามารถนำมาปั้นเป็นผลงานได้นะครับ เห็นไหมครับ วัสดุในการปั้นเนี่ยมีด้วยกันหลากหลายด้วยกันนะครับเราก็ นำไปใช้ใน งานปั้นในรูปแบบต่างๆได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น วัสดุที่ใช้ในการปั้นนะครับเด็กๆ สำหรับ ดินน้ำมันนะครับที่ครูกุ๊กได้บอกไปแล้วนะครับดินน้ำมันจะมี2รูปแบบนะครับก็มีแบบอะไรครับแบบแท่งนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่แพงมากนะครับประมาณ20 บาท มีสีขาวสีชมพูสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับแต่บาง ยี่ห้อก็มีเยอะนะครับโอ้เป็นกล่องใหญ่ก็มีนะครับก็ ราคาแพงขึ้นไปตามขนาดนะครับต่อไปก็เป็นดินน้ำมันแบบก้อนนะครับ แบบก้อนก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับก็จะน่าจะประมาณก้อนละ 4-5 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณแล้วก็ความ ใหญ่ความเล็กของ ตัวดินน้ำมันก็ จะ มีราคาแตกต่างกันนะครับ นี่ก็เป็น รูปแบบของดินน้ำมันนะครับที่ใช้สำหรับในงานปั้นของเรานะครับ ทีนี้ครูก็จะมีนะครับตัวอย่างของงานปั้นแบบจินตนาการให้นักเรียนดูนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ จินตนาการนะครับในเรื่องของ การทำเป็น ตัวประหลาดๆนะครับแล้วก็จะมีหน้ามีตานะครับตอนนี้มันกำลังดึงหน้าตัวเองอยู่นะครับเห็นไหมมันยืด แล้วมันก็ ตามันก็ ดีดไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น รูปแบบที่1นะครับ มาดูตัวที่2ครับเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับตัวนี้ถูกไอตัวนี้กินเข้าไปนะครับมาเห็นไหม ก็ทำเป็นเหมือนรอยถูกกัดนะครับแล้วตัวนี้ก็จับคอแล้วก็จับดึงขึ้นมาในปากของมัน ก็มี ดินน้ำมันที่ถูกเจ้าตัวนี้ทานเข้าไปนะครับก็ มีลูกตามีฟันนะครับนักเรียนก็ปั้นแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าในความรู้สึกนะครับเวลานักเรียนปั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องแสดง ความรู้สึกออกมาทางผลงานนะครับก็จะทำให้เกิดความรู้สึกนั้นจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ทำไมครับกำลังโดนดูดนะครับโดนดูดเนื้อ จากเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับดูดเนี่ยถ้าดูดไม่หมดก็ตัวนี้ก็คงจะอ้วนนะครับ นี่ต่อไป ตัวนี้ก็ เกิดการ กลั่นแกล้งนะครับ ก็คือ โดนนั่งทับนะครับ ตัวเป็นไงครับ แบนแต่เลยนะครับมาก็ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์และจินตนาการของเรานะครับ ต่อไปนะครับด้านล่างเป็นไงครับ ตัวนี้ แลบลิ้นยาวเลยนะครับตัวนี้ก็กัดลิ้นของเจ้าตัวนี้นะครับแลบลิ้นออกมาทำไม กัดซะเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ต่อไปนะครับโดนดูดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ โดนลากดูดนะครับตัวนี้ยืนนะครับ ตัวนี้ก็ออกจะนั่งหน่อยนะครับตัวนี้ก็ หันตาไปมองกูเสร็จแน่นะครับกำลังหิวเลย ต่อไปนะครับไอตัวนี้ครับไอตัวเล็กเนี่ย อ้าปากนะครับ เป่าปูดเป็นไงครับโอ้โหเกือบปลิวเลยนะครับข้างหน้านี่ยืดไปข้างหลังครับก็แสดงความรู้สึกถึงการใช้ลมนะครับ ซึ่งมีความรุนแรง ก็ พัดหน้าไปครับยืดยาวไปเลยครับเนี่ยนะครับ ความรู้สึก เนี่ยครูมองเห็นเลยครับว่าโอ้เขาแสดง การความรู้สึกของงานปั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหรือเรียกว่าเป็นการจินตนาการด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นไงครับอันนี้ก็กำลังหิวเลยครับ ก็กินเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ท้องแว่งเลยครับในตัวนี้ก็งงครับ เฮ้ยทำไมถึงมากินเราเนี่ยมันหิวเลยขนาดนั้น ฮะ ตัวนี้ก็อร่อยจังเลย อันนี้ก็คือนะครับตัวอย่างผลงานการจินตนาการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะครับ ลองฝึก ปั้นดูนะครับ ในรูปแบบของ หัวข้อที่ครูจะนำเสนอในคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ ในการปั้นงานชิ้นที่1นะครับ นี้ก็จะให้นักเรียนปั้นตามจินตนาการนะครับ หัวข้อก็คือกลั่นแกล้งหรรษานะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยดูรูปแบบนะครับเนี่ยงานปั้นที่ครูกุ๊กได้นำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยปั้นมา3แบบนะครับ จะเป็นรูปแบบของการแกล้งแบบไหนนะครับนักเรียนก็ลองดูนี้เป็นแนวทางนะครับ และนักเรียนก็ จินตนาการ ปั้นด้วยตัวเองนะครับโดยที่เราจะ ไม่ลอกเลียนแบบนะครับ แต่ว่าเราก็เอาแนวทางแบบนี้ ปั้นเป็นตัวอย่างได้นะครับ แต่ว่าห้ามเหมือนนะครับในเรื่องของการใช้สี ต่างๆของดินน้ำมันนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้สีได้อย่างอิสระนะครับ ก็ปั้นมาในหัวข้อนะครับ กลั่นแกล้งหรรษานะครับ ก็ คือนักเรียนก็จะต้องปั้น2ตัวเนี่ยแต่ว่านักเรียนจะ ทำเหตุการณ์แบบไหนนักเรียนก็คิดนะครับแล้วก็ปั้นออกมา ปั้นเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายภาพมานะครับ3รูป แบบนี้นะครับและนักเรียนก็พิมพ์ชื่อของตัวเองนะครับ ลงในนะครับชิ้นงานนะครับพิมพ์ชื่อไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ชื่ออะไรชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ3รูปแบบ ถ่ายภาพมานะครับแล้วก็ ส่งนะครับในไลน์นะครับครูจะสร้างอัลบั้ม และนักเรียนก็ส่งมานะครับครูก็จะเช็คคะแนนจาก ชิ้นงานที่นักเรียนปั้นมานะครับ3รูปแบบ ก็ไม่ต้องส่งงานจริงนะครับงานจริงก็ให้นักเรียนเก็บดินน้ำมันไว้เพื่อจะใช้ในงานปั้น ในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นงานชิ้นที่1นะครับสำหรับการเรียนในชั่วโมงแรก ในเทอมที่2นี้นะครับก็ ปั้นจินตนาการนะครับหัวข้อกลั่นแกล้งหรรษานะครับ ปั้น3รูปแบบด้วยกันนะครับ ในสำหรับในชั่วโมงที่1นี้นะครับก็ เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับกับการเรียนในเรื่องของการปั้นจินตนาการนะครับแล้วก็ชิ้นงานชิ้นที่1ที่ครูกุ๊กได้มาให้นักเรียน ปั้นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับปั้นออกมานะครับ3รูปแบบ ปั้นแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วก็จินตนาการให้สุดเหวี่ยงมาเลยนะครับให้แบบออกมา ครูกุ๊กแบบตะลึงตกใจแล้วก็ ให้คะแนนนักเรียนได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับ นักเรียนก็ส่งงานให้ตรงเวลานะครับแล้วก็ทำงานให้เต็มที่นะครับเพื่อ เกรด 4 ของเรานะครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ในวิชา ศิลปะทัศนศิลป์ในเรื่องของงานปั้นนะครับ เราก็จะเรียนกันในเรื่อง การปั้นในทันทีนะครับและก็ร่างภาพก่อนปั้นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หรือจะมีรูปแบบในการปั้นแบบไหนนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับแล้วก็ มาสนุกกับวิชาศิลปะ ทัศนศิลป์กับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับ ในชั่วโมงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ใน ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับนักเรียนบ๊ายบาย